ลูกชายเอาของมาฝากอะไรลูก เอาไปข้างนอก เอาไปข้างนอก แม่ไม่เอามันสกปรกมันสกปรกไม่ต้องมานี่ไม่ต้องมา อีเมียวเอาไปข้างนอกลูกเอาไปข้างนอกดูดูดูเอาไปข้างนอก เอามาทำไมเอามาทำไมในบ้าน เอาออกไปลูกเอาออกไป ไอ้ดูมันดูมันมันเห็นเป็นของเล่น มันเห็นเป็นของเล่นเฉยอะลูกเอาไปนอกบ้าน เอาไปเดี๋ยวนี้ ก็เอาก็เอาก็เอา เอาไปข้างนอก ไม่เอา เอาไปข้างนอกเอา เอามันก็ยังไม่ตายโอ้ย จับยังไงอะนี่ เอาไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ เอาไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ ไป
Outside the
เอาไปข้างนอกลูก
Mommy,
yes
อีเหมียว take
ไปไหนแล้ว เอาไปข้างนอก เอาไปข้างนอกโอ้ยตายตายตายเอาตาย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 โอ้ย โอ้ย นั่นมันก็ยังไม่ตายโอ้ย
Wow.
ตีมันอังจังลูกไปเอาติวไม่คือเทค
อะไรอ่ะ
ไปไหนแล้ว ดูสิ เฮ้ย ตีแม่เหมียวเอาไปข้างนอก นั่น ดูดูดู เอาไปข้างนอกนั่นก็เอาเข้ามาอีกอุ้ย มันจริงเลยที่จะหนองเป้าอีกคน อีเหมียว ไม่เจ็บจัง เหมียวเอามาเล่นทำไม ดูมันสิเอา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 
Mommy, maybe get the under Saturday.
เชื่อล่ะ เอ้ยเอาไปข้างนอกเอาไป
Because yesterday what your mouse
ก็เอาก็เอาลูกเอาไปข้างนอกลูกไม่เอามาเล่นชีมันยังจะเอามาเล่นอีกนะดูมันดิ นะ ดูสิ นี่เห็นเป็นของเล่น อีไอหวานน่ะ น่ะอีไอหวานน่ะดูค่ะ มันอยากเล่นกับเขาอีกอ่ะ เอาไปข้างนอกเลยเอาไปเล่นข้างนอกเลย ดูมันดูมัน มันจะเล่นน่ะมันก็อยากเล่นน่ะดูมัน เหมียวไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลย มันสกปรกมันเชื้อโรคอ่ะ ตีน้อยลูก เอา ตีเหมียว โอ้ย จับมันทั้งแมวทั้งหนูเลยแหละออกไปข้างนอกอ่ะ